ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมโค้ชเอกอีกครั้งนะครับ เวลาดีๆนะครับหลังเคารพธงชาตินะครับ 18 นาฬิกานะครับเจอกันทุกวันนะครับก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆนะครับมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้ รับชมรับฟังนะครับไปพร้อมกันนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับก็เป็นนิทานนะครับ เป็นนิทานสอนใจนะครับตอนชายแก่กับลานะครับเมื่อเข้ามาฟังแล้วนะครับก็จะได้ข้อคิดดีๆนะครับจากนิทานเรื่องนี้นะครับกลับไปนะครับเราลองเลยว่าทุกครั้งครับที่มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังนะครับจะต้องได้อะไรกลับไปแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นข้อคิดเป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับหลายๆท่านก็อาจจะ ท้อถอยกับชีวิตนะครับรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันลำบากยากเย็นเหลือเกินนะครับก็ลองมา รับฟังนะครับฟังข้อคิด เรื่องราวดีๆนะครับที่โค้ชเอกจะนำมาแบ่งปันให้ในทุกวันนะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับ ก็ขอเข้าสู่เรื่องของนิทานนะครับในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของชายแก่ กับลานะครับ พอนิทานก็เดี๋ยวเข้าสู่กาลครั้งหนึ่งนะครับนานมาแล้วนะครับก็มีชายแก่คนหนึ่งนะครับเขามีลาอยู่ตัวหนึ่งชายแก่นี่ก็ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรนะครับเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ อยู่ที่กระท่อมปลายนาเล็กๆนะครับอยู่กับลาตัวหนึ่งนะครับบริเวณบ้านก็จะมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งนะครับในบริเวณบ้านนะเป็นบ่อน้ำก็ลึกพอสมควรนะครับก็เอาน้ำไว้ตักกินตักใช้นะครับ แต่ก็อยู่มาวันหนึ่งนะครับเจ้าลาตัวนี้นะครับมันก็ บังเอิญนะครับตกไปในบ่อน้ำตรงนี้นะครับตกไป แล้วมันก็ลึกมากนะครับชายแก่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยมันขึ้นมาได้นะครับ ในใจก็คิดว่าโอ้เจ้าลาเนี่ยตกไปแล้วนะครับจะทำยังไงนะครับช่วยก็ช่วยไม่ไหวเนาะก็เลยตัดสินใจว่าเอ้าไม่เป็นไรหรอกลามันก็แก่แล้วล่ะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรกับมันนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับว่าจะไม่ช่วยนะครับจะไม่ช่วยนะครับเจ้าลานะครับก็อยู่ในบ่อน้ำนะครับอยู่มันก็ร้องนะครับน้ำก็ ระดับขานะครับไม่ได้ท่วมตัวไม่ท่วมหัวนะครับมันก็เลย พอได้มีชีวิตอยู่ได้นะครับก็ไม่ได้ตายลงไปในบ่อน้ำนั้นนะครับแต่มันก็ร้องขอความช่วยเหลือนะครับแต่ชายแก่ก็ได้ตัดสินใจไปแล้วนะครับว่าจะไม่ช่วยเหลือลาตัวนี้นะครับบอกว่ามันแก่แล้วนะครับช่วยมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วเจ้าลาก็ยังอยู่ในบ่อน้ำนะครับส่วนชายแก่นะครับก็ตัดสินใจว่าเอาไหนๆไม่ช่วยแล้วนะครับแต่ว่าบ่อน้ำเนี้ยก็คงใช้ประโยชน์ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจว่าจะถมบ่อน้ำนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าจะไม่ให้สัตว์อื่นๆนะครับได้ตกลงไปในบ่อน้ำนี้อีกนะครับ พอคิดได้ดังนี้นะครับชายแก่ก็ไปตามคนนะครับมาช่วยกันขุดดินนะครับขุดดินแล้วก็ เอาดินเนี่ยถมลงไปในบ่อน้ำนะครับเพื่อจะถมบ่อน้ำนี้ให้เต็มนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีบ่อน้ำอีกและจะไม่มีอะไรตกลงไปในบ่อน้ำอีกนะครับเมื่อตัดสินใจอย่างนี้แล้วก็ไปจ้างคนมาเลยครับมาถมบ่อน้ำนะครับเจ้าลาก็ยังอยู่ในบ่อน้ำนะแต่ว่าชายแก่ไม่เอาแล้วนะครับก็กล่าวว่าถมแล้วก็ฝังไปพร้อมกับบ่อน้ำเลยนะครับ เมื่อไปจ้างคนมาแล้วนะครับคนก็ขุดดินนะครับแล้วก็โยนดินลงไปในบ่อน้ำนะครับโยนลงไปนะครับ พอโยนลงไปปุ๊บมันก็ถูกเจ้าลานะครับเจ้าลา มันโดนดินนะครับมันเจ็บเนาะมันก็ร้องนะครับมันก็ร้อง มันร้อง แต่ว่าไอ้คนที่เป็นคนงานนะครับเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็ เอาดินถมลงไปถมไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าทุกครั้งนะครับที่ เจ้าลานะครับมันถูกดินนะครับที่มันตกลงมาจากข้างบนนะครับมันก็พยายามที่จะสลัดดินนะครับออกจากตัวออกจากหัวของมันนะครับ เขาตักดินลงไปปุ๊บนะครับเขาตักดินไปปุ๊บมันก็สลัดออกนะครับเขาตักดินลงไปปุ๊บมันก็สลัดออกนะครับ แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเจ้าลาก็สลัดดินออกไปเรื่อยๆนะครับดินก็จะหลุดออกจากตัวมันมาอยู่ที่ก้นบ่อนะครับ เมื่อเขาถมดินลงมาเรื่อยๆมันก็ยังคงทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสลัดดินออกจากหัวจากตัวไปเรื่อยๆนะครับดินก็ตกลงไปยังก้นบ่อเรื่อยๆแล้วเจ้าลาก็ ค่อยๆนะครับมายืนบนดินนะครับที่เขา เทลงมาครับในบ่อน้ำนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเขาสาดดินลงมาสาดดินลงมานะครับเจ้าลานี่ก็สลัดออกสลัดออกนะครับมาแล้วก็ยืนบนกองดินนะครับทำให้บ่อน้ำนี่ตื้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเจ้าลาเนี่ยก็ยืนอยู่บนดินที่เขาเทลงมาเรื่อยๆไม่ว่าจะ เทดินลงมาเท่าไหร่นะครับมันก็สลัดออกจากหัวจากตัวของมันนะครับจนดินเนี่ยก็ร่วงลงไปยังก้นบ่อเรื่อยๆนะครับทำให้บ่อนี้ตื้นขึ้นตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับเขาก็ถมบ่อเนี้ยจนเต็มนะครับและเจ้าลานั้นก็สามารถขึ้นมาจากบ่อได้นะครับ เป็นไงครับฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ ว่าเจ้าลาเนี่ยมันก็มีความพยายามนะครับเป็นลานะครับถ้าสมมติว่า เป็นอย่างอื่นหรือว่าเป็นตัวเรานะครับเราจะปล่อยให้ดินเนี่ยถมตัวเราเองไหมครับเขาเทดินลงมาแล้วอยู่เฉยๆไหมนะครับแต่ว่าเจ้าลาเนี่ยก็พยายามที่จะสลัดดินนั้นออกนะครับแล้วก็ขึ้นไปยืนบนดินที่เขาเทลงมาในบ่อน้ำนะครับเพื่อผลักดันตัวเองให้ขึ้นสู่ปากบ่อได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง เรื่องราวของเจ้าลาเนี่ยนะครับก็จะเปรียบเทียบให้ดูก็คือว่าดินที่เขาเทลงมาจากปากบ่อนั่นก็คือเรื่องของปัญหาและก็อุปสรรคนะครับที่ถาโถมเข้ามายังชีวิตของทุกท่านนะครับที่ประสบอยู่ตอนนี้เนาะนะครับ ก็มันมีปัญหาต่างๆมากมายมานะครับแต่ท่านนะครับถ้าไปจมอยู่ปัญหานะครับไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้ปัญหาไม่ยอมมาสลัดปัญหาออกจากตัวเองนะครับก็จมอย่างไงครับเทดินลงมาก็อยู่เฉยๆจมอยู่ปัญหาครับสุดท้ายเป็นยังไงครับก็ตายนะครับไม่สามารถพ้นจากปัญหาไม่สามารถขึ้นมาสู่ปากบ่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ดูเรื่องของเจ้าลานี้เป็นตัวอย่างนะครับว่า ทุกครั้งที่มีดินลงมาดินเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะครับที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตนะครับ แต่ว่าเจ้าลาเนี่ยไม่เคยยอมแพ้นะครับก็พยายามแก้ปัญหาต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคนั้นๆนะครับก็คือสลัดมันออกไม่จมไปกับปัญหานั้นนะครับ จนมันปัญหานั้นมันร่วงหล่นลงสู่พื้นใช่ไหมครับลงสู่ก้นบ่อนะครับแล้วมันก็มายืนอยู่ปัญหายืนอยู่บนปัญหานะครับยืนอยู่เหนือปัญหาไม่ได้จมอยู่กับปัญหานะครับอยู่ข้างบนนะครับไม่ได้จมไปกับปัญหา แล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับสุดท้ายก็สามารถขึ้นมาจากบ่อน้ำได้นะครับก็คือประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับนิทานเรื่องนี้นะครับก็จะสอนให้รู้ว่านะครับเรานะครับอย่าไปจมอยู่ปัญหานะครับเราต้องรู้จักหาทางในการแก้ปัญหานะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาให้ได้นะครับแล้ววันหนึ่งนะครับเราก็จะพบกับความสำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับนิทานเรื่องนี้นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่กำลังประสบเรื่องของปัญหาและอุปสรรคในชีวิตนะครับโค้ชเอกก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับถ้ามีเรื่องราวอะไรไม่สบายใจหรือว่าจะปรึกษาตรงไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับทาง ช่องทางกล่องข้อความนะครับก็ยินดีตอบให้ทุกคำถามเนาะนะครับแต่ขอให้เป็นคำถามที่มันสร้างสรรค์มันเป็นปัญหาจริงๆนะครับไม่ใช่แบบมาคุยเล่นๆทั่วๆไปอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้เนาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เรื่องของการศึกษาการเรียนดีๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของคอร์สเรียนนะครับคอร์สเรียนออนไลน์นะครับที่มันมีการสอนนะครับในราคาคอร์สแค่97 บาทเท่านั้นนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องของออนไลน์นะครับหลายท่านก็บอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องของ การทำธุรกิจหรอกไม่อยากไปเรียนนะครับเรื่องของออนไลน์เลยนะครับแต่ว่า เรื่องของคอร์สออนไลน์ที่โค้ชเอกนำเสนอตรงนี้นะครับมันเป็นการถ่ายทอดโดยผู้มีประสบการณ์นะครับ นอกจากความรู้ที่ท่านจะได้บางคนบอกไม่สนใจเรื่องของความรู้นะครับแต่เรื่องของประสบการณ์ล่ะครับท่านสามารถหาได้ที่ไหนนะครับเรื่องของไอเดียเรื่องของความคิดนะครับว่าทำไมหลายคนนะครับที่เคยประสบปัญหาประสบอุปสรรคมานะครับแต่เขาสามารถขึ้นมาอยู่บนความสำเร็จได้นะครับมีรายได้ได้สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับเขาทำยังไงนะครับถ้าท่านมาเรียนในคอร์สเนี่ยท่านก็จะได้แง่คิดแนวคิดนะครับของบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จนะครับอันนี้คือนอกเหนือจากความรู้ที่เราจะได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับถ้าท่านใดต้องการนะครับมาเรียนออนไลน์นะครับในราคาแค่97 บาทนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ทาง inbox นะครับสำหรับวันนี้นะครับโค้ชเอกก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหัวข้อนี้นะครับสาระดีๆนี้นะครับมีประโยชน์นะครับหรือว่าทุกท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแบ่งปันสาระดีๆนี้กับเพื่อนๆของท่านนะครับและพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ 18 นาฬิกานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ